คุณเป้อยากจะเป็นด็อกเตอร์บ้างไหมคะเออมันก็ต้องเรียนนะมันยากนะโอ้ยมันก็ต้องเรียนโทก่อนจบปีเสร็จต้องจบโทก่อนแล้วก็ถึงจะเรียนปริญญาเอกต้องทําวิทยานิพนธ์จบเสร็จออกมาถึงจะได้ด็อกเตอร์เดี๋ยวพาขึ้นทางด่วนเลยไปไหนคะไปทางรัดเลยขึ้นได้ด้วยหรอใช่ท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นกระแสที่ชาวโซเชียลเนี่ยขุดคุ้ยกันอย่างต่อเนื่องเนาะก็ที่มาก็อย่างที่เราทราบกันเนาะ มาจากการขุดคุยของ<ะ>สื่อโซเชียลดอนแล้วก็ไปถึงคุณสมบัติของสวท่านหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่แหละฮะ California University แล้วก็ที่เป็นประเด็นในโซเชียลเป็นไวรัลเลยเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยโอ้โหคือตอนแรกเราพอทราบว่าอ่ะมันเป็นมหาวิทยาลัยแล้วภาพส่วนหนึ่งของ California University ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยทำไมมหาวิทยาลัยมันเล็กจังเลย ใช่ไหมฮะจริงๆ<ต>เขาเป็นมหาวิทยาลัยไหมเ,<อ>เคยได้ยินแต่ University of California อ,อ,อันนี้เหมือนกันไหมคนละที่กันคน<อ>ล,ละที่กัน <c oughs> นะฮะแต่ชื่อมันคล้องกันไง <c oughs> นะฮะแต่ว่าเมื่อวานนี่ผู้ชมที่แชร์กันกันนำเลยนะคือมันมีลิงก์มาด้วยสิคือถ้าคุณโอ๋เนี่ยเมื่อวานตัดสินใจกำเงินสักแ0 0กว่าบาทเนี่ย <c oughs> แล้วจ่ายเงินเลยเนะ่ะเดี๋ยวรอรับใบด็อกเตอร์ PhD PhD ก็คือวุตรระดับปริญญาเอก ด็อกเตอร์เดี๋ยวคุณแปดพันบาทไม่ต้องก็บาเรียนใช่เมื่อวานเนี่ยในโซเชียลเขาแชร์กันนะฮะก็คือมีขั้นตอนกรอกแบบฟอร์มตามลิงก์เลยเขามีลิงก์คุณกดลิงก์เข้าไปกรอกแบบฟอร์มนะฮะจ่ายค่าประเมินวุฒิเทียบเท่านะฮะ200 US เดอลลาร์เดี๋ยว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ7 0 0 0กว่าถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าเราต้องจบปริญญาเอกก่อนเราถึงจะประเมินวุฒิเทียบเท่าได้ถูกไหมกรอกไปเลย กรอกไปเลยไม่ต้องหรอไม่ต้องเอาปริญญาเอกของเราไปเทียบกับเขาให้ดูหรอคุณกรอกไปเลยเนี่ยเนี่ยเขามีลิง์ให้กรอกเออแล้วก็มีค่าจัดส่งอีก4 0 US รวมรวมแล้ว800 0กว่าบาทเออดีเดี๋ยวคุณอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยคุณรอรับเลยอ่ะเดี๋ยวดิฉันรอคุณลองก่อนอแล้วเดี๋ยวดิฉันทําตาม,มเราจะเป็น<ม>ด็อกเตอร์เป้กับด็อกเตอร์โอ๋ผมไม่รู้จะเอาไปไปอวดใครเหมือนกัน <c oughs> เหมือนกันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเ,เป็นนายพานุพงษ์อะ อ่ะเป็นนางสาวยดาไปแล้วกันอ,อ,อ่ะนะเออก็โอเคแล้วล่ะสวยๆหล่อๆ